กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันพฤหัสที่ 30 กันยายน 2564 เผลอๆแป๊บเดียวท่านผู้ชมสิ้นเดือนกันยายนอีกแล้วเพิ่งจะต้นเดือนมาไม่เท่าไหร่สิ้นเดือนอีกแล้วพรุ่งนี้ก็จะเริ่มต้นวันที่ 1 ตุลาแล้วท่านผู้ชมนะฮะ เราอยู่กับโควิด -19 มาร่วม 6 เดือนเต็มๆแล้วครับสำหรับซีซั่นนี้นะท่านผู้ชมนะอ่ะเรามาดูจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อกันครับวันนี้นะ 11,646 คนเนี่ยจำแนกอยู่ในเรือนจำเนี่ย120 คนนะครับและเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยที่อยู่ด้านนอกปะปนกับพวกเราเนี่ยนะครับผลตรวจแบบ RT-PCR นะณวันนี้เนี่ย 11,628 คนเป็นการตรวจพบเชื้อเนี่ยนะเขาบอกเป็นร้อยละของการตรวจพบเชื้อเนี่ยคิดเป็น 13.93% นะหย่อนจากเมื่อวานมาหน่อยเมื่อวาน 14 จุดหน่อยๆอ่ะจุดกว่าๆนะวันนี้เป็น13 ปลายๆท่านผู้ชมนะครับและเราก็มีผู้เข้าข่ายติดเชื้อเนี่ยโดยผลตรวจ ATK เนี่ย Antigen Test Kit เนี่ยท่านผู้ชม 3,326 คนในขณะเดียวกันเรามีผู้ป่วยใช่ไหมณวันนี้เราก็มีผู้หายป่วยเหมือนกันหายป่วยกลับบ้านแล้วท่านผู้ชม 1,887 คนและกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามก็ดีอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม 116,075 คนแต่ตรงนี้ไม่ค่อยเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่เพราะเป็นสีเขียวแต่ที่น่าห่วงจริงๆคือสีแดงท่านผู้ชมคือผู้ป่วยอาการหนักครับ 3,175 คนและกำลังใส่ท่อช่วยหายใจณขณะนี้เนี่ยนะครับ717 คนผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้นะฮะสำหรับคนที่ป่วยอยู่นะไม่ว่าจะป่วยสีเขียวสีเหลืองสีแดงก็ส่งกำลังใจไปให้ทุกท่านละกันขอให้หายป่วยแล้วก็ปลอดภัยกลับบ้านโดยไวครับแล้วเรื่องที่น่าเสียใจวันนี้ก็เช่นเดิมครับนะจำนวนผู้เสียชีวิตวันนี้107 คนแล้วก็เสียชีวิตสะสมเนี่ยนะครับ 16,727 คนก็ขอแสดงความเสียใจแบบสุดซึ้งเสียใจแบบมากๆครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เราจะคลายล็อกบางส่วนเราจะได้รับการคลายล็อกบางส่วนโรงหนังเปิดได้ร้านอาหารสามารถเล่นดนตรีได้แต่ยังไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้นะเคอร์ฟิวจาก 3 ทุ่มเลื่อนเป็น 4 ทุ่มสุดท้ายท่านผู้ชมไม่ว่าอะไรมันจะคลายล็อกหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ณขณะนี้ท่านผู้ชมต้องรักษาตัวเองนะสวมแมส2ชั้นล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างถ้าใครทำงานอยู่ในห้องแอร์หรืออากาศที่มันปิด ระบายอากาศทุก1 ชั่วโมงน่าจะเป็นผลดีกับท่านครับนะฮะรักษาดูแลตัวเองนะครับเป็นห่วงขอบคุณครับ